กลับมาทางท่านผบ.ตร.นะครับก็ได้มีการขานรับครับนโยบายของนายกรัฐมนตรีที่จะสร้างความเชื่อมั่นและก็ศรัทธาให้แก่ประชาชนนะครับได้มีการสั่งการให้ตำรวจทั่วประเทศนั้นปราบปรามอาชญากรรมครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าอาชญากรรมออนไลน์นะครับที่เป็นภัยสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนในช่วงนี้ครับพลตำรวจตรียิ่งยศเทพจำนงครับโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้มีการเปิดเผยว่าตามที่นโยบายของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับให้มีการเร่งรัดการดำเนินการปราบปรามอาชญากรรมที่สร้างความเดือดร้อนให้แก่ประชาชนและภัยสังคมต่างๆรวมไปถึงความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทั่วไปด้วยนะครับทางด้านพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขครับผบ.ตร.ท่านก็ได้มีการสั่งการให้หน่วยงานตำรวจทั่วประเทศเร่งดำเนินการตามนโยบายของนายกรัฐมนตรีทันทีนะครับโดยในวันนี้ก็ได้มีการประชุมสั่งการครับให้กับทุกกองบัญชาการระดมกวาดล้างอาชญากรรมทุกประเภททั้งอาชญากรรมพื้นฐานทั่วไปเช่นยาเสพติดการลักลอบเล่นการพนันอาชญากรรมทางเทคโนโลยีการล่อลวงหรือว่าการใช้สื่อสังคมออนไลน์ที่เป็นช่องทางในการประกอบอาชญากรรมนะครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งอาชญากรรมที่เกิดผลกระทบแล้วก็ซ้ำเติมความเดือดร้อนของประชาชนในช่วงนี้ด้วย รวมไปถึงการสืบสวนจับกุมบุคคลตามหมายจับคดีสำคัญต่างๆโดยให้มีการเร่งกวาดล้างแล้วก็ขับเคลื่อนการป้องกันสอบสวนจับกุมนะครับอย่างเต็มกำลังความสามารถเพื่อให้เกิดผลเป็นรูปธรรมแล้วก็สร้างความศรัทธาให้กับพี่น้องประชาชนครับ นอกจากนี้นะครับทางผบ.ตร.ท่านก็ยังได้มีการกำชับเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกนายให้ปฏิบัติหน้าที่อย่างที่กฎหมายกำหนดไว้อย่างเคร่งครัดครับมีการปฏิบัติตามยุทธวิธีของตำรวจควบคู่ไปกับมาตรการด้านความปลอดภัยนะครับเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 อีกด้วย
ร้ายใช้ช่องทางโซเชียลมีเดีย เป็นช่องทางในการกระทำผิดนะไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มที่เรารู้จักกันไม่ว่าเป็น Facebook Twitter IG Line YouTube อะไรก็แล้วแต่ นะตำรวจเองมีหน่วยหลักอยู่แล้วนะครับในเรื่องของการ ป้องกันปราบปรามเรื่องนี้ นะครับทั้งสอท.ที่ตั้งขึ้นใหม่ แล้วก็ทั้ง ส่วนของกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง นะ มีหลายกองบังคับการนะครับมีปอท.กองปราบ มีปคบ.มีหลายหน่วยแล้วก็ตำรวจพื้นที่ด้วย นะแต่ว่าอยากจะเรียนว่าช่วงนี้เนี่ย เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของ โรคโควิดมันก็อาจจะเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้เกิด การเปลี่ยนแปลงในพฤติกรรมของคนร้ายเริ่มมีการก่ออาชญากรรมบนโลกออนไลน์มากขึ้น นะเรา work from home คนร้ายก็ work from home เหมือนกัน นะ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเราตระหนักถึงความ ปัญหานี้นะครับเราก็มีการ เร่งรัด ในการสืบสวนปราบปรามอย่างต่อเนื่องในทุกๆส่วน นะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เรา จะระดมสรรพกำลังของทุกส่วน ไม่ใช่เฉพาะแค่ หน่วยงานหลัก แต่หน่วยงานรอง หรือใช้ทรัพยากรทั้งหมดของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย ระดมเข้ามาจัดการกับปัญหานี้ ปกติแล้วเนี่ย เราก็จะมีการ <coughs> ทำงานอยู่ประมาณ4ส่วนนะ ส่วนหนึ่งก็เรื่องของการ ให้ความรู้ในเชิงป้องกัน ให้ความรู้ในเชิงป้องกัน ซึ่งสอท.เนี่ยจะเป็นหน่วยหลักในการผลิตสื่อต่างๆนะครับ เผยแพร่ออกไป ว่าอันนี้ทำได้ อันนี้ทำไม่ได้ อันนี้ต้องเฝ้าระวังนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย วันนี้เราก็จะต้อง อาศัยหน่วยอื่นด้วย ในการเผยแพร่สร้างความรับรู้ประชาสัมพันธ์ อาจจำเป็นอาจจะต้องเข้าไปถึงโรงเรียน นะครับ ซึ่งช่วงนี้มันก็เป็นเรื่องของโรงเรียนส่วนใหญ่ก็จะปิด นะ เราก็อาศัยช่องทางโซเชียลเป็นหลักนะซึ่งก็ต้องขยายตรงนี้ให้มากขึ้น ก็ฝากพี่น้องสื่อมวลชนด้วย นะครับ การให้ความรู้ต่างๆ แล้วเราจะพยายามผลิตสื่อที่ มีประสิทธิภาพให้มากขึ้นนะครับ ไม่ว่าเป็นคลิปวิดีโอ เป็นเว็บเพจ เป็นอะไรก็แล้วแต่ นะรวมทั้งช่องทางการรับแจ้งด้วย ซึ่งเรามีช่องทางทางรับแจ้งออนไลน์อยู่แล้วนะครับ แต่อาจการเผยแพร่อาจจะไม่กว้างนัก นะครับ นอกจากเรื่องของการสร้างความรู้รับรู้การให้การศึกษาเชิงป้องกัน อันที่สองคือการตรวจจับ เฝ้าระวังของเจ้าที่เอง ครับเราก็ ต้องใช้ บุคลากรที่มีความรู้ นะที่การจะไปสืบค้นว่าเพจไหน โพสต์ไหน Account ไหน URL ไหน ที่มีพฤติกรรมที่ว่า สุ่มเสี่ยงว่าจะเป็นเรื่องหลอกลวง นะครับ อะไรอย่างเงี้ยก็ต้องใช้เจ้าที่ที่มีความรู้ ซึ่ง ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการพัฒนา อุปกรณ์เครื่องมือหลายๆอย่างมาช่วย เพราะลำพังเฉพาะคนอย่างเดียวเนี่ยมันไม่ไหว นะครับ มันก็มีประสานงานหน่วยเกี่ยวข้องด้วย ไม่ว่าจะเป็นกระทรวงดีหรืออะไรก็แล้วแต่ ในเรื่องของการ ตรวจจับเฝ้าระวัง ถ้าเป็นกลุ่มเดิมเนี่ยผมเชื่อว่ามันก็มีข้อมูลอยู่แล้วนะครับ มันมีข้อมูลอยู่แล้วถ้ากลุ่มเดิมนะ แต่ว่าไอ้กลุ่มเดิมเนี่ยเราไม่ห่วง เราห่วงกลุ่มใหม่ๆ ที่มันเกิดขึ้นรายเล็กรายน้อยเยอะไปหมดเดี๋ยวนี้ นะครับ เพราะมันง่ายต่อการกระทำผิด มันง่ายมาก นั่งอยู่ที่บ้านสามารถทำได้หมดทุกอย่าง นะแล้วก็ยังมีพฤติกรรมลอกเลียนแบบกันอีก มีอีกมากมาย นั้นสิ่งที่สำคัญก็คือการให้ความรู้ นะครับ ส่วนที่3นี่คือเรื่องการสืบสวนสอบสวนปราบปราม อันนี้เนี่ย มันก็มีปัญหา ทางเทคนิคของข้อกฎหมายหลายอย่าง นะซึ่งยากที่จะ สามารถฟ้องร้องผู้กระทำผิดได้นะครับส่วนใหญ่เนี่ย เราก็จะ อาจจะมีหลักฐานในการจับกุม นะแต่กว่าจะเอาคดีไปสู่ ชั้นอัยการชั้นศาลไม่ใช่เรื่องง่ายเลย นะทุกวันนี้เราก็มีการปรับแก้ทุกส่วนนี้อยู่ตลอดเวลาเอาบทเรียนที่ผ่านมาเนี่ย มาเป็น <coughs> ตัวเป็นกรณีศึกษา นะครับบางข้อหาเราส่งไปทางพนักงานอัยการท่านไม่เห็นด้วยอะไรอย่างนี้นะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการรวบรวมพยานหลักฐานทางอิเล็กทรอนิกส์ หรือการเข้าถึงข้อมูลต่างๆเนี่ย มันไม่ใช่ง่ายหรืออย่างเอาพนันออนไลน์เนี่ยง่ายๆเราจับมาเนี่ยแต่เซิร์ฟเวอร์อยู่ต่างประเทศ เราปิด URL ก็เปลี่ยนใหม่ได้ มันไม่ได้ยากหรือเราสามารถจะยึดข้อมูลที่เขามีสำรองอยู่ในประเทศไทยได้เขาก็สามารถสร้างใหม่ได้ ในเวลาระยะอันสั้นๆนะครับ แล้วก็คดีหนึ่งกว่าจะฟ้องได้เนี่ยไม่ใช่ง่าย นะการก่อนรวบรวมพยานหลักฐานมันจะไปจับยึดทรัพย์เนี่ย และศูนย์ต่างๆที่มันเปิดขึ้นมาเนี่ยเขาทำงานตลอดเวลา ก็อย่างที่บอกนะก็ต้องเร่งขยายผลเรื่องของการให้ความรู้ในเชิงป้องกัน เพราะว่าเกิดเหตุแล้วไปจับเนี่ยมันก็ เรื่องหนึ่งแต่มันไม่ได้ช่วยทำให้ความเสียหายมันลดทอนลงไป นะครับก็ต้องเป็นเรื่องของการให้ความรู้เชิงป้องกันให้มากให้เข้าใจ ก่อนจะโอนเงินเนี่ยหยุดคิดก่อน อย่าทำ นะครับ มันโอกาสที่จะไปแล้วไม่มีทางมาเนี่ยมันเยอะมาก นะก็เอาบทเรียนหนังสือก็ต้องช่วยกันด้วยนะครับเรื่องของให้ความรู้ แล้วก็การทำงานของตำรวจเนี่ยจะเป็นศูนย์อะไรก็แล้วแต่เป็นหน่วยปฏิบัติเรามีการประเมินผล นะอย่างวันนี้เนี่ยท่านนายกรัฐมนตรีด้วยความเป็นห่วง ท่านก็ บอกกับผมว่า ช่วงนี้เนี่ย เราจะต้องเน้นย้ำในเรื่องของการให้ความรู้ แล้วก็จัดการกับผู้กระทำผิดให้เด็ดขาดโดยเฉพาะการกระทำผิดบนออนไลน์อย่างเงี้ย นะครับก็อย่างที่บอกนะสถานการณ์โควิดเนี่ยคนร้ายก็ work from home เหมือนกัน ครับท่านก็บอกว่าอยากให้ระดมให้เข้มข้น ในช่วง3เดือน ซึ่งเราก็จะทำเป็นช่วงๆนะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็เป็นช่วงที่เราอาจจะใกล้ที่จะเปิด ประเทศ นั้นเพราะนั้นคงไม่ใช่เรื่องออนไลน์อย่างเดียว นะความผิดทุกประเภทเนี่ย เราก็ต้องรีบจัดการ จะได้แก้ปัญหาเสียแต่เนิ่นๆนะถ้าเกิดมีการเคลื่อนไหวของพี่น้องประชาชนเนี่ยแล้วมันก็จะ อาชญากรต่างๆก็จะสบช่องที่จะเริ่มทำผิดได้มากขึ้นอีกเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยหมายจับครั้งเก่าทั้งหลายแหละซึ่งจริงๆก็ระดมอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเราจะใช้ทรัพยากรทั้งหมดที่เรามีจัดการกับเรื่องนี้รายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวทางไซเบอร์เขาคงจัดการนะเขาก็แถลงราย